สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i ใหม่
กลับมา Jinx กลับมาซวยกันต่อกับลิปตาและ Room 39 และตอนนี้ได้เวลาของความซวยกันแบบเต็มตัวแล้ว งานนี้ใครโชคร้ายมากที่สุด คุณจะได้รับของรางวัลไปล้างซวยทันทีรู้อย่างนี้แล้ว ยังอยากจะซวยกันอยู่หรือเปล่า
ใครคิดว่าวันนี้ตัวเองคิดว่าตัวเองจะไม่ซวย
มีคนหนึ่งไม่อยากซวยมากวันนี้ ออกจากบ้านมาตื่นเช้ามาเชื่อไหมก่อนถ่ายรายการไปทำบุญ กลัวจะซวยกลัวจะโดนแกล้งนี่เป็นคนที่กลัวโดนแกล้งที่สุดเขาไม่ชอบให้ใครมาแกล้งเขา
เออคนมากเลยบิวทำไม
พระก็ช่วยไม่ได้นะครับ พร้อมหรือยังฮะที่จะไปทดสอบโชคชะตากับเรา
พร้อมแล้วครับ ไปพบกับผู้นำความซวยของเราเลยครับ
ครับ
จิงแมน
มีดคมมากเลยนะครับ ต้องเป็นอย่างเงี้ยของเขาแล้วครับ เฮ้ย มาทางนี้ เฮ้ย ทางนี้ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าบทลงโทษของเราคืออะไรนะฮะ
นี่น่ากลัวน่ารักน่ารัก
น่ารักแล้วใช่ไหม
บทลงโทษปีนัง
งานนี้ทุ่มทุนแฮะกับบทลงโทษปีนัง แต่ละคนแอบยิ้มหวานคงคิดละสิว่าถ้าซวยแล้วคงจะได้ไปเที่ยวเมืองปีนังประเทศมาเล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 แน่ๆเลย
ปีนังมาเลย
เป็นปีนังนังปังนี่
ปีนังปีนัง
จริงไม่ล่อ
ตายแล้วเว้ยปีนังน่าจะเกี่ยวกับอะไร
พวกเครื่องเทศอะไรหรือเปล่า
อ๋อ
เนี่ยไอเดียดีนะ
อาจจะให้กระโดดตรงตึกแฝดลงมา
อ่ะมาดูฮะคำสั่งครับ
เขย่าขวดเสี่ยงโชค
มาแล้วมาแล้วคำสั่งเขย่าขวดเสี่ยงโชค งานนี้ใครอยากได้โชคขอเชิญขยกให้เต็มที่เลยจ้า
คิดว่าสีไหนจะโดนพี่
สีเขียวโดน
สีเขียวโดน
เพราะอะไร เพราะอะไร
สีเขียว
เพราะอะไร
เพราะวันนี้
อยากให้โดน
แล้วไม่คิดว่าสีตัวเองจะโดนเหรอครับ
ไม่หรอกครับเพราะว่าของผมนี่มีสองสี
อ๋อ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับด้านเดียว
ด้านเดียว มาดูบทลงโทษของเราว่าใครจะจริงครับ สีไหน
สีอะไรอ่ะ
เปิดสิ สีแดง ติงแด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 งอะไรอะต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 ีเตเตเต
กำลังสมน้ำหน้ากันได้เต็มที่เลยจิงส์แมนไปห้ามทำไมล่ะครับ
ยังไม่จบ
สนใจจริงหน่อยสนใจจริงหน่อย
ยังไม่จบเหรอ
ยังไม่จบเหรอ
สีแดงทำไมอ่ะ
ไม่
ไม่จริง
สีแดงไม่จริง
งานนี้ความซวยพลิกสีแดงไม่จริงซะงานอีแบบนี้คนที่ได้สีอื่นก็ซวยยกคณะเลยสิแล้วคนที่ซวยเขาต้องโดนอะไรล่ะ
หัวใจจะวายตอนเนี้ย
เฮ้ยเปิดเถอะ
และ
คนจริงกินหมากคนละหนึ่งคำ
ไอ้ยะ ไอ้ยะ ยังมีหน้ากล้าจับมืออีกเหรอครับ
เกมนี้มันพลิกไปพลิกมาจริงๆครับที่คนซวยกลับไม่ซวยแต่คนที่ไม่ซวยกลับซวยซะงั้นน่ะงานนี้คนที่ซวยก็ต้องกลายร่างเป็นตาเฒ่ายายเฒ่ากันแบบหมู่คณะ <laughs> กับการต้องกินหมากคนละหนึ่งคำนะโลกอร่อยกันจนน้ำหมากกระจายเลย
ปีนังคืออะไรพี่ปีนังเป็นภาษามาเลยครับแปลว่าหมาก
อ๋อ
ปี
ปิงนั่น
ตา
ไม่ตลก
ไม่ขำอ่ะ
สนุกอยู่คนเดียวนะเราอ่ะ
ใครเคยกินหมากบ้างพี่
ไม่เคย
มีคนเคยไหม
คือผมเคยเห็นคุณทวดกินแล้วก็เป็นภาพเดียวที่แบบ แล้วเขากินแล้วเขาแบบถุยเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ถุยเขาเรียกว่า
เชียนหมาก
บ้วนบ้วนออก
บ้วนหมาก
อันนี้เหมือนแบบเหมือนอายไลเนอร์หรือเหมือน
ใช่ใช่เวลาใส่เขาใส่ลูกตา
ลิปสติก โอ้โหแล้วแต่มันไม่มีอะไรข้างในสีแดง
เขาเรียกว่าเป็นเขาเรียก
โอ้โหโม้ใหญ่เลยผ่านคนเดียวแล้วโม้ใหญ่
สมุนไพรด้วย
ขี้โม้อ่ะ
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 คือผมเห็นว่า
โอเคพร้อมหรือยัง
ผลไม้กับใบไม้อ่ะ
พร้อมหรือยัง
อะไรวะ
พร้อมหรือยังพวกเราพร้อมหรือยัง
ครับ
ชน
โชคดีนะ
พวกเราทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
เฮ้ยโอเคนะ
เฮ้ยใบนี้มันโอเคนะ
โอเคนะ หมากเป็นไง
โอ้ยแต่มันเผ็ดอ่ะโอ้ยแต่มันเหนียวโอ้ยแต่มันเผ็ดจริงๆ ขอ
ผมอ่ะทอมเป็นไงทอม ไม่เหมือนหมากฝรั่งไหม
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนนะอร่อยไหม
จะอ้วก
เลือดไหลอ่ะเลือดไหล
มีโอกาสให้กินอีกกินไหมครับ
ไม่กิน
ว่าไอ้รสเผ็ดยังพอโอเคนะแต่มันแบบมันฝาดแล้วมันขม
คือน้ำลายรู้สึกแสบๆ
ไม่แต่มันต้องอร่อยนะเพราะว่าคนสมัยก่อนชอบ
พี่กินเลยพี่กินเลยพี่กินเลยพี่
อิ่มหนำสำราญกับการเคี้ยวปีนัง หรือการเคี้ยวหมาก โอ้โหเห็นหน้าตอนเคี้ยวหมากของแต่ละคนแล้วเนี่ยถูกใจยายจริงๆลูกโอ้ยงั้นมอบให้เลยคนละหนึ่งจริง เดี๋ยวขอไปพักขายหมากกันสักแป๊บหนึ่งแล้วลูกๆหลานๆก็ไปดูข่าวสารกันก่อนนะ แล้วกลับมาจิงกันต่อช่วงหน้านะโลก <laughs> ยายเอวเคล็ดลูก
ผ่านพ้นกันไปแล้วสำหรับความมันของคนทั้งประเทศกับ The Seed Show Audition ครั้งที่ 83 จังหวัดสงขลา งานนี้เรายังได้พี่ๆวง Blackhead มาเป็นกรรมการตัดสิน และให้คำแนะนำแก่น้องๆวงดนตรีรุ่นใหม่ที่มาออดิชั่นบนเวทีสุด Seed อีกด้วย กิจกรรมดีๆแบบนี้จะยกก๊วนไปสร้างความมันครั้งต่อไป ที่จังหวัดใดติดตามกันได้ ที่คลื่น Seed 97.5 FM เมล็ดพันธุ์ใหม่ของคนวัยมันนะครับ